ลูกห่านน่ารักไหม จับไว้นะจับสองมือลูกจับสองมือ จับสองมือนะ นี่ <laughs> โมเดลชอบป่ะ
น้องโมเดล channel
ค่ะ วันนี้นะคะน้องโมเดลจะพาไปดูอะไรคะลูก
ดูลูกห่าน
ลูกห่านฟักไข่ออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ออกมาหลายตัวแล้วเดี๋ยวออกตัวที่สามนะนี่เดี๋ยวน้องโมเดลเอาปู่บอกว่าให้เอาใบยอไปให้ลูกห่านใช่ไหมที่เกิดใหม่ใช่ไหมมันเป็นยามันอ่ะไป
ใช่ น้องเดียว
ดูโน่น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 เที่ยวอยู่โน่นโน่นโน่นมีสองตัวนะตรงโน้น แล้วก็นี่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 ออกมาได้ตัวนึงนี่นี่มาดูเร็วเร็วหมาแล้วร้องแล้วน่ะ น้องโมเดล กำลังร้องเลยเห็นไหมมาเดี๋ยว ค่อยๆเดินนะลูก จะเข้าไปไหมเดี๋ยวรอแม่ตรงนี้
เข้าไป
เอาเข้าไปเอาใส่รองเท้าเข้าไป มาใส่รองเท้าเข้ามา เอาหกแล้วหกแล้ว มันไม่ทำให้ไม่ทำให้ไม่เป็นไรมานี่ออกมาตัวนั้นน่ารักจังเลยโอ้แล้วแม่ไปไหนกันหมดเลยไม่มีใครฟักไข่เลย เสียงดังนะไม่เดียว นี่ตัวนี้น่ารักนะ เดี๋ยวแม่ทำทำอาหารให้ก่อน เดี๋ยวนี้หั่นเก้าแม่เก็บของก่อน ไปนู่นละ นี่มานี่เธอ นี่ มาดูลูกห่านเราเดี๋ยวถ่ายที่ลูกห่านเห็นไหม เห็นไหม
เห็นนะ
เห็น เห็นแม่คลุกกันนี่ให้ ผสมอาหาร โอ้ยร้องเสียงดังกันเลย นู่นมีไข่หลายฟองเลยยังไม่ได้นั่นเลยนะดูสิ เดี๋ยวจับลูกห่านมาลงน้ำก่อน อ่าเดินไป เดินไปเร็วเลย เดินไปเลยเดินไปเลย โอ้ลูกห่านน่ารักมากเลยมาเดี๋ยว มาเดี๋ยวอ่ะ มาเดี๋ยว ลูกห่านน่ารักไหม จับไปนะจับสองมือลูกจับสองมือ จับสองมือนะ นี่ <laughs> มาเดี๋ยวชอบป่ะ <laughs> ดูนู่นร้องแม่มันร้องตามแล้วเดี๋ยวไปเอาไปเอาไปหย่อนลงน้ำไปอ่าน้องมาเดี๋ยวไปหย่อนลงน้ำมาถือไป ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
น่ารัก น่ารักมาก
น่ารักมาก
อืม
แม่ไม่เห็นแล้วแม่ไม่เห็นแล้ว นี่ตรงนี้ตรงนี้มาเดินตรงนี้หรอก อ่ะลงเลยหรอก ไม่ค่อยหรอก ไม่ค่อยนะ อ่ะ ค่อยๆก้าวไปเดี๋ยวลูกห่านลงเลยเออมาแล้ว
ไม่นะพี่
น้ำเป็นไหมเออนี่แม่มันมาแล้วแม่มันมากันแล้วนนนนนนนโอ้มากันเป็นฝูงเลยมารับกันเนี่ย เห็นแม่เลย มีสามตัวแล้ว
เร็วๆให้เราบ่อย
เออเก่งนะเก่งมากหรอก วุ่นเลยตอนนี้เจียวเลยเดี๋ยว
เดี๋ยววันหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ป๊าป๊าย่าดูน้อง
จ้ะ
ลูกคันแล้วค่ะ
เดี๋ยวนั่น แย่งแย่งกันเลี้ยงนะ อันนู้นตัวที่หนึ่งตัวที่หนึ่งที่ออกมาเนี่ยอันนี้ตัวที่สองอันนี้ตัวที่สาม จ้าลูกอ่ะ ไปเดี๋ยวแม่พาไปดูไข่ไปดูไข่ก่อน แล้วนี่ลูกมันนะนี่นะ ลูกห่านออกแล้วยัง ลูกอยู่นี่หรือเปล่า ฮะ ไหนลูกเขาไหน ตัวเขาไหนอะลูก อ๋อโน่นโน่นโน่นนอนตกไปลูก นอน ตกไปแล้วนี่ไงไข่แล้ว แม่แล้ว ห่วงห่วงห่วง ห่วง ไป ไหนนะลูกเตะเป่าด้วยเหรอ อ่ะ อันนี้คือตัวที่สี่นี่น่ารักว่ะอันนี้คือตัวที่สี่นะโมเดล เอาเดี๋ยวจับเลยลูก อุ้มไว้อุ้มไว้เดี๋ยวรอแม่มันมา เดี๋ยวรอแม่มันมาแล้วค่อยปล่อยนะลูก เอออุ้มไว้นะ อ่ะ อ่ะไปหนุนเดี๋ยวแม่มันมากันแล้วเนอะแม่มารับกันแล้ว มาเดี๋ยวแม่ไปปล่อยตรงโน้นลงไปมาแล้ว แม่มารับแล้วแม่มารับแล้ว แม่มันรีบวิ่งมารับกันแล้วเนี่ย
โดดโดดตามออกมาแล้ว
หมา
เดี๋ยวลูกเขาน่ารักนะตัวหลังอ่ะตัวน้อยยังเล็กเขาแล้ว
ดูนอนเล็กอยู่เลยอ่ะ
จากครั้งที่แล้วนะที่เราถ่ายลูกห่านใช่ไหมพี่แดวมีรอดมาสี่ตัวใช่ป่ะตอนนี้ลูกห่านไม่มีแล้วหมดแล้วใช่ไหมโดนเงินทองกินหมดแล้ว เดี๋ยวเรานะคะรอนี่รอให้แม่ห่านฟักไข่ใหม่อีกทีนะแล้วเดี๋ยวเราจะพา มาดูอีกรอบหนึ่งเนาะโอเคไหม
นี่
โอเคบ๊ายบายค่ะพี่แดว
บ๊ายบายเดี๋ยวเอาลูกค้าไปไว้ข้างบนเล่นด้วยกันก่อนนะคะบ๊ายบาย
ค่ะ